อืมอืม เอ่อถึงไหนนะ อ๋อ ไอ้เหรอ สวัสดีครับอ่าต่อจากคราวที่แล้วเนาะ เอ๊ะคราวที่แล้วก็เมื่อกี้นี่หว่าเนาะ ก็ ด่านกระดูกเนาะกระดูก พาเสียวกับ ปีศาจบึ้มบึ้มเนาะ ไปดอที่อะไรเนี่ยอ่า อ่านว่ายังไงเนี่ย Forsaken นะ มันเป็นชื่อวิลเลจว่ามัน Forsaken Village นั่นแหละเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาจาก <coughs> หนังหรือเกมอะไรเนาะแป๊บนึงลงแบบร้อน อ่ะโอเค เปิดละ <coughs> เนาะฮีโร่ที่เราจะใช้ก็คืออิกนัสเนาะเป็น อ่า พี่เบิ้มไม่ พ่อหนุ่ม สุดร้อนแรงเนาะกับ อ่าอัปเกรดประมาณนี้เนาะโอเค เหลืออะไรอีกไหม เฮ้ย skill นี้มันต้องใช้นี่หว่า อ่า อันนี้เนาะ นี้นี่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  อ่าชิดไม่พอ อ่าเอาออกออก ถ้าใครไม่ทันก็ pause เอาแล้วกันเนาะอ่านี่นี่อ่ะนี่เนาะ อันนี้ก็ต้องใช้นี่หว่า แม่ช่างแม่งเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวด่านนี้ก็จะได้ดาวแล้วไปไปเลยเนาะ ไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าด่านนี้แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็จะเป็น อ่าเรียกว่าอะไรนะ ด่าน บอสแล้วเนาะโอเคปะ โอ้ฮีโร่ตัวนี้เนาะ stat เขาดีมากเลยนะเขาตีแรง วิ่งเร็วแล้วก็เลือดเยอะเนาะอ่า นำ ตรงนี้เป็นนี้ตรงนี้เป็นนี้ ระเบิดระเบิด ตรงนี้มีศัตรู ตรงนี้เนาะจำได้ว่าตรงนี้จะมีไอ้นี่เยอะ เป็นเมดแล้วกันเนาะ แล้วก็นี่เนาะ ผมไร้ซึ่งความทรงจำมาเลยด่านนี้ ผมจำได้แค่ว่าตรงนี้มันจะมีมอนตัวใหญ่ออกมาแค่นั้นเอง อ้าวผมลืมบอกเลยว่า skill ตัวนี้เนาะคือมันมี skill อีกนัดเนาะมี skill อ่าเขาเรียกว่านะมันจะสามารถ dash ไปหาศัตรูอีกตัวหนึ่งได้เนาะแล้วทำ damage กับศัตรู ตัวก่อนหน้าที่มันกำลังตีอยู่เนาะ <coughs> แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คืออ่าเขาสามารถทำ damage รอบตัวเขาได้เนาะแล้วก็จะ heal ตัวเองด้วย
Might and magic.
ที่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะน่าจะฝั่งนี้แหละที่มีปัญหา ว่ามันจะเป็น demon เนาะส่วนใหญ่ อ๋อโอเคเนาะศัตรูตัวใหม่มาละแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ wave นี้ก่อน แน่เนาะ skill heal ตัวเองเนาะ
By fire be purged.
ไหวไหม วิ่งไป กดเลยเนาะ Demon Imp เนาะก็เป็น flying เนาะ ก็เหมือนกากอยเลยแต่ถึกกว่าเนาะ ถึกกว่ามากไหมวะเชี่ยมากด้วย สี่ร้อยเลยเลือด เอ้ย ลืมดู ชักมือออกไป เกานู่นเกานี่แป๊บนึงโอ้โหแม่งเลย แม่งกับระเบิด ดีนะไม่มีกันเวทด้วย อ่า อืม อัพนี่ก่อน กันเหนียวกันเหนียวเนาะ
Need a light. By fire be purged. Let's burn.
เนี่ยเนาะเห็นไหม มันทำ damage อ่าศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยเนาะแบบระยะพุ่งของมันนะ นะแล้วก็ฮิวด้วย ทำ damage วงกว้างแล้วก็ฮิวด้วย เฮ้ยตัวนี้ไม่ยิงโอ้จบแล้วตัวนี้ไม่โยนหอกอ่า อัดไว้ไหมอัดอยู่อัดอยู่ <laughs> หลอน มันเพนมากๆเลยนะไอ การที่เราแบบ นั่งคุยคนเดียวตั้งนานแล้วแบบรู้สึกตัวอีกทีคือแม่งลืมอัดอะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวไก่ไอตัวเกาะหนาๆป่ะแล้วตรงนี้จะเป็นตัวเกาะเวท มันจะปล่อยให้เราคิดแบบนี้เว้ย แล้วเวฟหลังๆมามันก็จะสลับด้านเว้ย แล้วเราก็จะแพ้
Want some? Get some!
เนี่ยอัพอัพมาแล้วแบบ อัพไอ้ลดคอร์สมาเนาะก็คือแบบเคสถูกลงเยอะเลย แล้วนู่นดีกว่า
Fire and brimstone. Let's burn. Fire and brimstone.
ว่าตีแรงนะเนี่ย ตีเป็นเวทหรือว่าตีเป็นกายภาพเนี่ยโคตรแรงเลย น่าจะตีเป็นเวทวะ มันก็จำไม่ได้ด้วยดิ ไหวไหมไหวอยู่นะด้านนี้ไหวแต่ด้านนี้ไม่น่าไหว <coughs> อัพเลยเนาะ เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าอัพตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปแย่งยิงตรงนี้ เดี๋ยวไปนู่นไปนู่นไปตัวใหญ่เลย เออนั่นแหละ แต่ข้อเสียมันก็ เยอะอยู่นะตัวนี้นะเห็นไหมมัน มันแวบๆอ่ะ เรียกว่าไงดีมัน มันพุ่งมั่ว มันพุ่งไปหาเอ่อศัตรูมั่วเนาะ อ่ะมาละ The Necromancer นะผม สามารถอ่า อ่านั่นแหละ Necromancer เนาะมันก็ คุณก็ยัง รู้จักมันดีเนาะก็อะไรเนาะทรงจินอูเนาะ <laughs> สโลว์เลย เอ่อ summon undead เนาะก็คือมันสามารถเรียกโครงกระดูกออกมาได้เนาะเดินช้าแต่ มันเรียกโครงกระดูกเนาะ คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าโครงกระดูกไม่น่าน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนเนาะ มันมาเยอะมาก เดินช้าเนาะแล้วก็โจมตีระยะไกลด้วย เฮ้ยแม่งแล้วแม่งเสกไอ้นี่ได้เลยนะกระดูก knight อะ skeleton knight อะน่าเกลียดมาก กดทำไมเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีเอ่อเทสลาแล้วก็นะคุณก็จะ ไม่ต้องกลัวแม่งเนาะ ตัวนี้ดิ ชิบหายแล้วข้างบนไม่ไหว ไม่นะมันอยู่นอกระยะ ไอ้คนไอ้เชี่ยเอ้ยทรงยินอูแม่งอยู่นอกระยะแม่งเอ้ย เออแต่แต่แต่ถ้าถ้า ก็เหมือนตัว ไอ้นะตัว support หลายๆตัวเนาะที่ วิธีการอ่า เคาน์เตอร์มันก็คือปล่อยอ่าอย่าให้มันมือว่าง
Need a light.
ทำให้มันยุ่งอ่ะอ่า มันจะทำอะไรไม่ได้นั่นแหละ
By fire be purged. Let's burn.
ฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้มาเยอะ อัพก่อนเผื่อไว้ก่อนเนาะ
Fire and brimstone.
มาแล้วเนาะ Magma Elemental เนาะก็ very high health แล้วก็ very short ไอ้ very slow speed เนาะก็คือมันเดินช้า อ่าเลือดเยอะ แล้วก็กินเลือดเราห้าหน่วยเนาะแล้วก็ตีเป็นหมู่ ตีเป็น เอ โอ อี อ่ะตีเป็น area of attack อ่ะ
By fire be purged.
มันมีเกาะไหมเนี่ย ไม่มีเกาะ
I put a spell on you.
อู้ shit
Need a light.
จริงๆสู้กับไอ้ตัวนี้มันไม่ยากนะ เราแค่ใช้ไอ้เซอร์เจอเจอแรดอะ โอ้มันมันน่ารำคาญมากเลยนะไอ้ Shadow Archer เนี่ย
By fire be purged.
ฮะ
Let's burn. Want some? Get some! Need a light.
แรง
Fire and brimstone.
อิมมาเนาะ อิม demon ไหวอยู่ เฉย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าห่วงอะไรขนาดนั้น เฮ้ยไหวไหวไหวนั่นแหละแค่นี้พอละ อ่า อัพเนาะ เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแม่ง เวฟบินนะแม่งชิวชิวเนาะ Dark Knight ฝั่งนี้เป็นพวกตัวถึก นี่ตัวเยอะ อืม <laughs> มาอีกละ
Fire and brimstone.
อุ้ยดีนะเอาไปก่อน อุ้ยแต่เวฟบินนี่เงินดีว่ะ เชี่ยมาเยอะ แต่ไม่อยากได้ตัวนี้เยอะ แต่เอ้ยแต่แต่ไหวอยู่ไหวอยู่ เดี๋ยวไปช่วยด้านนู้นนะ ไปฝั่งนู้นดีกว่า เออนั่นแหละฆ่าไอตัวด้านหลังมันเออนั่นแหละ แม่งฮีโร่เรามันรู้งานว่ะเอ้ยสุดยอดไปเลย ไหวไหมเนี่ย หวั่นหวั่นแล้วนะ ไหวอยู่ไหวอยู่เฮ้ย ฮีโร่กูจะตายหาแล้วใจเย็นดิ มันโจมตีระยะไกลเนาะตัวนี้ นี่แต่เรามีนี่แหละป้อม ไอ้ที่เรียกผีไม่หยุดเลยใจเย็นดิ อ่าเรียบร้อย
Fire and brimstone. Let's burn. Freedom! Need a light. Fire and brimstone. This is my boomstick.
This is my boomstick. ไม่ได้อัพตรงนี้ด้วยโอ้เจริญแล้ว
Freedom! Let's burn. Fire and brimstone.
เดินมาด้านไหนเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้เนาะด้านขวา ด้านนี้คนดูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
By fire be purged. Need a light.
นั่นแหละ ยิงมาซะ
Fire and brimstone. Freedom!
ถึกมาก เรื่องแค่สามพันนะมันยังถึกขนาดนี้เลยวะ เป็นด่านพิเศษนะโอ้โหแม่งเลย ตัวจะระเบิดอะแม่งถึกขนาดนี้ มันยิงฝั่งไหนก่อนวะซ้ายหรือขวาดูดิ ผมกลัวมันแย่ง target กันนะเฉยๆคือแบบ ตรงเนี้ย อือหือ กดเลย
Locked and loaded. Fire at will. By fire be purged. Freedom!
เชียร์นี่อีกแล้ว
Let's burn. Need a light.
มึงจะเก่งนิ้วทำไมเนี่ยโอ้ยปวดไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
Fire and brimstone. By fire be purged.
ไม่ไหวเนาะไม่ไหวเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่ไหว ฮีโร่ไอเขาเรียกนะอ่าทูบไอทหารราบอ่ะทหารราบเราตายหาหมดแล้ว เดี๋ยวมาหน่อย เอ้ยมันรู้งานเหมือนกันนะฮีโร่ตัวนี้ เชี่ยขึ้นแท่นเลยเนี่ยขึ้นแท่นฮีโร่ตัวโปรดเลยเนี่ยเฮ้ย
Fire at will. Fire at will. By fire be purged.
ไอ้ข้างบนนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
Let's burn.
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดิ
Have at thee.
ช่วยไม่ได้ด้วยดิไม่ไปยืนกองกันแม่งโดน เอ โอ อี
Charge!
เฮ้ยแต่ถึกนะถึกอยู่ มันถึกกว่าเยอะมากอะถึกกว่าไอ้เหี้ยเลือดมันเยอะกว่าห้าสิบกว่าหน่วยเองนี่ห้าสิบห้าหน่วย
Fire at will.
มาเลย
Avada Kedavra! Need a light. Fire and brimstone. Let's burn. Need a light. Fire and brimstone.
เออ เอา ลืมย้ายอ้อย แต่หาเลยไม่เลย ย้ายไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เลย ฮีโร่ ลืมไปเลยว่าฮีโร่เกิดแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ลืมไปเนาะมันทำ damage รอบๆนี้เนาะ
Need a light? No mercy. By fire be purged.
<laughs> ขนลุกไปหมดแล้ว
Fire and brimstone.
ไหนมันสลับนะเห็นไหม โคตรน่าเกลียดเลยนะ เอาแมงมุมมาด้านนี้อ่ะโอ้โห เอาตัวกายภาพมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหแม่งตัวเกาะกายภาพมาตรงนี้นะ เนี่ยมันจะทำให้เราตายใจไหนไหม
Fire and brimstone. By fire be purged.
นะเพราะว่าป้อม มัสคิสเทียเก่งมาก เก่งเก่งชิบหายด้วยไม่ได้เก่งมากมากธรรมดา ไอ้ skill เชี่ยนี่มันโคตรแรงเลย อ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ ไอ้เชี่ย golem โดนยิงเหรอ
I put a spell on you. Need a light?
เฮ้ยถึงว่าแล้วทำไมพวกต่างชาติเขาบอกว่าอีกนิอีกนัดมันเก่ง เฮ้ยมันเก่งจริงนะเฮ้ย เก่งแบบโม้ด้วยนั่นน่ะ
Fire at will. Archers ready. Freedom!
ไปนู่นเลยไป
Fire and brimstone. Let's burn.
เฮ้ย โกงไม่ไหววะไอ้เชี่ยยิงยิงหายนะแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยคาถาสั่งตายเนี่ยอวดาคาราบลาบ้าเนี่ยแม่งเอ้ย
Fire and brimstone. Need a light? By fire be purged.
เฉยสมแล้วที่เป็นคาถา เอ เค สี่สิบเจ็ด ดูนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งโดนเสกหายอะ โดนไหม <laughs> เฮ้ยโดนยิงหายนะเพื่อน เหี้ย ชอบว่ะ เฉยมันขี้โกงนี่นี่เองว่ะโอเค อ่าไอ้ unlock ฮีโร่ใหม่ วิออเลยนี่ ไอตัวนี้มันปลดสิบเอ็ดไม่ใช่ทำไมไม่ได้วะเมื่อกี้ เนาะ อ่ะมันอ่านให้หมดเลยก็ได้เนาะ อ่า King Dinas เนาะก็ไอพระราชาไอจำไออัศวินในภาคที่แล้วได้ไหมล่ะอ่านั่นแหละไอพระราชาตัวเนี้ย เนาะก็มันมันเป็นอัศวินไงที่แล้วไอคราวที่แล้วตอนนี้มันเป็นพระราชาแล้วไอที่กลายเป็นไออ้วนแล้วตอนนี้ ก็มี skill เนาะอ่าเป็นอ่าเป็นนี่ดู stat ก่อนเนาะมันเดินช้าเนาะก็มันเป็นอ่าฮีโร่ระยะไกลนั่นแหละเนาะ แต่ก็ถึกอยู่บ้างตีระยะประชิดได้อยู่เนาะ skill ก็คืออ่า ไอ้ Royal Edict เนาะก็อ่าเพิ่มระยะโจมตีของป้อม ป้อมเรารอบๆตัวเนาะ แล้วก็อ่า Catapult Barrage ก็อ่าเขาเรียกนะมันจะ mark พื้นที่ไว้แล้วก็ ยิงอุกกาบาตสิกเอ้ยเรียกไม่ใช่อุกกาบาตที่เขาเรียก ปืนใหญ่ยิงลงมาเนาะระดมยิงเนาะ อ่า เอโรราเนาะ วิไอ้ไอ้เหี้ย ครับผมครับอ่า แค่ชื่อก็โอ้ Warcraft เนาะ Warcraft อ่า เหมือนเดิมเนาะฮีโร่ระยะไกลเนาะและเป็นตัว mage เนาะเป็นเป็นตัว เป็นตัวเวทอ่ะ มี skill Permafrost กับ Ice Storm นะ Permafrost ก็คืออ่า ทำให้พื้น ในระยะอ่าให้ให้พื้น อ่ากลายเป็นน้ำแข็งอะเนาะ slow ศัตรู แล้วก็ Ice Storm นี่ก็คือเสกน้ำแข็งลงมาใส่หัวศัตรูนั่นแหละ อีก เฉยเกลียดว่ะ เกลียดแบบการอ่านชื่อแบบนี้อ่า อิน อิกอิกราอิกราใช่ไหมอิกรา หรือว่าอิงอิงราอิงเรอไม่รู้อ่ะไอ้ไอ้เหี้ยแม่ง ชื่อไวกิ้งอ่ะ เนาะก็ Ancestor Call กับอ่า Bear Form ก็คือมันสามารถไอ้ Ancestor Call นี่ก็คือเรียกพวกนั่นแหละ มันเรียกอ่าเขาเรียกนะเป็นสมุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะออกมาช่วยสู้เนาะ Bear Form ก็แปลงร่างเป็นหมีครับ Hacksaw อ่า <laughs> โดตาทูโดตา ก็ Flying Saw Blade ก็คือยิงเลื่อยออกไปด้านหน้าเนาะยิงใบเลื่อยออกไปด้านหน้า ชิงกับศัตรูพิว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  skill นี่อะไรมันไม่ใช่มันเป็นตัว งูใช่ไหม อ๋อ มันเป็น Timber มันเป็น T I M M M T I I M นะ Timber ก็อ่าโจมตีอ่าก็เรียกนะมัน มันทำ damage ใส่ศัตรูที่กำลังตีอยู่เนาะแรงๆหนึ่งทีเนาะ โอนิอ่า โอซามูไรเนาะโอเคเนาะ อ่าก็ไอ้ตัวนี้เป็นอ่ะสองตัวนี้ก็น่าจะรู้เนาะเป็นตัวกายภาพเนาะแล้วก็เป็นตัวแทงเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะวิ่งเร็วไม่ใช่วิ่งเร็วแล้วก็เลือดเยอะ แล้วก็ damage แรงและแพงมากด้วยในมือในมือถือเนาะ ไอ้ตัวไหนสามตัวเนี้ยมันแพงมากเลย ในมือถือ <coughs> เป็นตัวถึกเนาะ นั่นแหละเนาะอ่า Death Strike เนาะก็อะไรนะ อ่าปักดาบกับพื้นใช่ไหม เอาไม่ใช่อ่าเขาเรียกนะมันรวมดาบและฟันศัตรูที่อยู่ด้านหน้าของมันเนาะก็คือตัวที่กำลังตีอยู่นั่นแหละ ทำ damage แรงๆหนึ่งที อีกทีอีกอันหนึ่งก็คือ ซอสอ่า Torment นี่ก็คือ อ่าปักดาบลงพื้นนั่นแหละแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆตัวเนาะ ต่อ ตอลละออกเสียงไงตอลละตอล ตอลนะครับผม ก็มาโยเนียกับ Thunder Thunderclap ก็มันก็มี skill มาโยเนียนี่ก็น่าจะเป็นอะไรนะ ขว้างค้อนไปในระยะเนาะแล้วก็ทำ damage อ่าแล้วก็เรียกสายฟ้าลงมาเนาะนั่นแหละ แล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้าง skill นี้น่าจะเป็นตีแล้ว buff ค้อนไหมแล้วตีแล้วชิงตีแล้วทำ damage กระจายเนาะ อ่านี่ฮีโร่ใหม่เนาะเตชิน Iron Time กับ อะไรนะ Fire Rush เอ๊ะทำอะไรได้วะชิบหายละ ผมจำได้ว่ามัน skill หนึ่งที่มันไอ Iron Time นี่มั้งที่มันอ่าอะไรนะ เรียกอ่าเอ้ยไม่ใช่เรียกดิมันแปลงร่างเป็น ร่างใหญ่เนาะร่างตัวใหญ่เนาะก็แล้วก็ ร่างตัวใหญ่นั่นแหละอืมแล้วก็ไม่ได้รับ damage ใดๆเนาะแต่ จะไม่สามารถโจมตี เวทได้จะตีแค่กายภาพตัวนี้เป็นโจมตีเวทนะมันคือมันมันเป็นตัวกายภาพอะ <laughs> มันเป็นตัวยืนตีอะแต่เป็นตีเวทอะนั่นคงงงแม่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีไฟ Fire Rush อ๋อนี่น่าจะเป็นเรียกอุกกาบาตเนาะเรียกอุกกาบาตย่อมๆลงมา ไม่ได้แรงเหมือนอุกกาบาตของเราเนาะแต่ก็ อุกกาบาตอืม ก็แรง เอ๊ะด่านนี้ด่านอะไรด่านบอสด่านบอสใช้ตัวอะไร ชอบคิงดีนัสดีคิงดีนัสเก่ง แค่นี้แล้วกันเนาะ
Winter is coming.
แอโรราเนาะ Winter Song เนาะเอ๊ะตัวอะไรวะ Winter Song ชื่อคุ้นๆจังเดี๋ยวไปนั่งดูแล้วกัน อ่ะได้ได้อันนี้มาเนาะสามสามอันก็ นี่แล้วกัน แล้วก็นี่เนาะโอเคประมาณนี้ แล้วก็เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ยอ๋อจอไม่เต็ม อ่ามันก็เลยขยิบไอ้ขยิบ what the fuck ขยิบเออนั่นแหละขยิบ ได้หน่อยได้หน่อยเนาะโอเค โอเคเนาะแค่นี้เนาะเดี๋ยวตัดตัดตรงตรงนี้ โอเคเนาะโอเคบ๊ายบายครับ